ประกอบไปด้วย ประธานนักเรียนคือเด็กชายปัญญาศิลาชัยค่ะ รองประธานนักเรียนคนที่หนึ่งเด็กชายอภิสิทธิ์ลุกลามค่ะ รองประธานนักเรียนคนที่สองดิฉันเด็กหญิงนิธาราแก้วธรรมค่ะ เหรัญญิกนะคะหนึ่งเด็กหญิงอรพันธ์รักษาค่ะ ขออภัยค่ะ เหรัญญิกนะคะ เด็กหญิงอริสราการุณค่ะ สองเด็กหญิงอรวรรณโพธิสารค่ะ เลขานุการนะคะหนึ่งเด็กหญิงอรพันธ์รักษาค่ะ สองเด็กหญิงน้ำพึ่งเสน่หาค่ะ สำหรับคุณครูที่ปรึกษานะคะหนึ่งคุณครูนิตยาจำปาค่ะ สองคุณครูสมานมูลสิริค่ะ สามคุณครูกุหลาบสินสิริค่ะ สี่คุณครูเนตรนภาแถมวันค่ะ ขอบคุณค่ะ
สอง นายวัชนะ โสทิพย์